อืมเก่ง
อืม เอาอีกอ่าน มามาอ่านฉีกให้พ่อหน่อยฉีกตอนนี้ อืม อืม อ่ะอีก เอาชิ้นใหญ่ๆเลยอืม อืม สนุกใหญ่เลยนะ
ป้อนขนมปังให้ปลากินนะ
อืมนอน
อ่ะอ่ะอ่ะ
พอป้อนเดี๋ยวขึ้น อ่า มามาไหมอิ่มแล้ว อืม หล่นหมดเลยหนูป้อนไม่ตรง อืม
ไม่ได้ดูหรอกเดี๋ยวค่อยดู
อืม อืม